สวัสดีครับวันนี้เรา จะมาทดลองเสียบ อะโวคาโดกันนะครับผมเสียบยอดนะครับผมแบบฝานบวบนะครับอันนี้ครับยอด ที่ ผมได้มาแล้วนะครับผมเป็น ยอดที่ค่อนข้างจะโอเคนะครับ ค่อนข้างสมบูรณ์นะครับ จะลองเสียบดูนะครับว่า จะได้ผลไหม นะครับยอดสวยนะครับวันนี้จะลองดูสักสาม สามยอดนะครับผมมีตา ตายอด โผล่อยู่นะครับผม ต้นพันธุ์อะโวคาโดนะครับที่เราจะเอามาเสียบ นะครับผม อายุก็ประมาณหกเดือนแล้วครับผมก็อายุก็เสียบได้แล้วนะครับ ครับจะจะมาสาธิตวิธีการตัดต้น ต้นตอแบบฝานบวบนะครับครับอย่างนี้นะครับ ก็ก็เอาสูงจาก พื้นนิดหน่อยก็ประมาณสัก สี่นิ้วนะครับผมหนึ่ง สอง สาม สามนิ้วก็ได้ครับ ก็ปาดขึ้นไปข้างบน เฉียงๆแบบนี้เลยครับผม ครับเอาใบตรงนี้ออกครับ นี่ครับจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ผมเห็นไหมครับ นี่เราก็อ่า ยอดที่เราได้มามาเทียบกับว่ายอดที่ขนาดไล่เลี่ยกัน ครับตัวนี้น่าจะโอเคสุดแล้วครับผม นะครับ เดี๋ยวผมก็จะปาด เดี๋ยวขอใส่แว่นหน่อยครับ ปาดยอดตรงนี้ออกทิ้งนะครับผม ไม่เอายอด ส่วนบนนะครับ ปาดยอดทิ้งไปเลยครับ ครับ แล้วก็เราก็ต้องมาเทียบขนาดนะครับ ก็ปาด เหมือนกันครับ นี่ครับ ออกมาลักษณะนี้นะครับผมแล้วก็ การเสียบก็ให้แผลข้างหนึ่งข้างใดประกบกันพอดีนะครับผมจะเลือกด้านนี้นะครับ ก็ เราจะใช้เทปนะครับผมเทปนี่ครับ ในการพัน ทาบลงไปให้ให้แผล กับสนิท ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ ก็ ใช้เทปครับ พันเลยครับ แรกพันแบบนี้นะครับไม่ต้อง เอาแน่นก่อนครับแน่นก่อน เรียบร้อยครับผม นะครับ สามต้นครับ วันนี้เป็นวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับผม เราจะบันทึกไว้นะครับผมว่า เราได้เริ่มทำการ เสียบยอดเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายนนะครับ ทีนี้อีกสักประมาณยี่สิบวันนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่ามัน จะยังเขียวอยู่ไหมหรือว่าเริ่มแตกใบหรือยังนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นหลังจากนี้เราก็จะยกไปไว้ในที่ร่มนะครับผมแล้วก็รดน้ำให้ชุ่มนะครับ รอดูผลนะครับว่าการเสียบยอดของเราประสบความสำเร็จไหมครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ